ครับวันนี้เน้นเป็นหมาย ข้างทางนะครับ ข้างร้านอาหารเลย ตรงนี้น่ามีตัว น้ำมันท่วมครับช่วงนี้ มีอุปสรรคเรื่องสายไฟนะ สายไฟทั้งข้างล่างข้างบน เงียบครับ ปลาขยับครับท่านผู้ชม ปลากัดครับท่านผู้ชม ปลากัดครับ ไม่โดน กัดไม่โดนนะ ผมรู้ว่าโดนละ ดูใหม่ครับ น้ำตื้นมากครับตรงเนี้ย ปลาอะไรไม่รู้นะขยับครับ อ๋อ ดูดครับดูดไปแล้วสายวิ่ง อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ไงว่าแล้ว มีตัว โอ้ โอ้โห เต็มปากครับอือหือ นี่ครับ คันผมโอ้โห คันผมเป็น ยู แอล ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ดูดเต็มปากเลยครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ โอ้ดูไซส์ครับคุณผู้ชม ไซส์เนี่ยใช้คำว่าไม่เล็กนะเลยนะ ดูครับ เต็มปากครับกบยาง ไซส์ก็โอเคเลยครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชมผมจะบอกว่าตรงนี้นะ หน้าสนามสิงห์สเตเดียมเลยนะครับโอ้โห สุดยอดไหมล่ะฮะ ปลาช่อนหน้าสนามสิงห์สเตเดียมครับ ไซส์สวยครับท่านผู้ชมตัวนี้ แต้มที่สอง โอเคครับ ขอเก็บปลาก่อนครับ ไซส์งามมากโอ้โห สุดยอด